สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มี Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ สีน้ำตาลใหม่นะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวนะฮะ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะ หรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่ชอบโทนสีด้านนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น สีน้ำตาลนะครับนี่ฮะ สีน้ำตาลออกด้านๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ล่าสุดนะฮะของ Honda Wave หนึ่งสองห้า เลยนะครับ Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนี่ มีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยก็จะมีกุญแจ สอง ดอกนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะก็จะเป็นตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะ ก็คือกดรีโมทนะฮะ เปิดสวิตช์นะฮะ แล้วก็กดสตาร์ทมือนะครับ ตัวรีโมท จะไม่มีสตาร์ทเท้าเหมือน ตัวสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะคันนี้นะครับ ตัวรีโมทนี่ ล้อแม็กนะฮะก็จะเป็นสีทองนะครับ ตัว สองพันยี่สิบหก ก็จะมีทับทิมสะท้อนแสงนะฮะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ เนี่ย โลโก้ก็จะเป็นโลโก้นูนสีดำนะครับ สติกเกอร์ก็มีแค่ หนึ่งสองห้า นะจะไม่มี i นะถ้าเป็นตัวก่อนก็จะเป็น หนึ่งสองห้า ไอ นะครับ แต่ถ้าตัว สองพันยี่สิบหก ก็จะเป็น Wave หนึ่งสองห้า นะครับ ไม่มี i นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็มีที่ชาร์จนะครับ แล้วก็ มีที่แขวนของตรงนี้นะครับ สำหรับ Wave หนึ่งสองห้า นะฮะตัวใหม่นะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นแบบ combine brake นะฮะเวลาเราใช้เบรกหลังนะฮะ เหยียบเบรกหลังนี่เบรกหน้าก็จะติดด้วยนะครับนี่ฮะ แต่ว่าเบรกหน้านี่จะติดอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติว่าเราเหยียบเบรกหลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เบรกหน้าก็จะติดอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะอยู่ข้างสถานีรถไฟเลยนะครับ สำหรับเวฟหนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กนะฮะสีน้ำตาลใหม่นะครับ ตอนนี้ราคานะฮะราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้ตัวรองท็อปนะฮะสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ในส่วนของเงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับค่างวดนี้สามารถ เลือกส่งยาวสุดได้ถึง สี่ ปีนะ สี่สิบแปด งวดนะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้เป็นเกียร์วนนะฮะ หนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ เวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ หนึ่ง ลูกสูบ สอง วาล์วนะครับ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะ ช่วงชักใน หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็เป็นระบบหัวฉีดนะฮะ พี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ผ้าเบาะก็จะเป็นสีดำนะฮะ ตัดด้วยสีเทานะครับเนี่ย ถังน้ำมันนะครับสำหรับ Wave หนึ่งสองห้า นี่ถังน้ำมันนี่สามารถจุน้ำมันได้ถึง ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับ ถังใหญ่มากนะครับ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับ เดิม เติม หนึ่งจุดสี่ นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าทางร้านของเราก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่น หกหมื่น ครับ ของเราขายอยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ของเราก็ จะมีเพิ่มอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ฮะ ของเราก็ขายตามป้ายเลยนะครับ ส่วนระบบเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะสำหรับ สีน้ำตาลด้านนะครับ ปี สองพันยี่สิบหก นะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีด้านก็แนะนำสีน้ำตาลนะครับ ตัวสีด้านนี้ทำมาทั้งหมดอยู่ สอง สีนะฮะก็จะมีสีน้ำตาลกับสีดำนะครับ ส่วนสีเงาก็จะเป็นสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ร้านของเราอยู่ข้างสถานีรถไฟนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ